ไอตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะ <laughs> มองหน้าผม <laughs> ไอที่เราไม่เคยไปมั้งสิ ลงแต่ที่เดิมๆโอ้โห
ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้
ซ้ายมือเนี่ยที่ดิ่งที่มาร์กเนี่ย
ผมก็ไม่เคย ผมก็ไม่เคย ด่านนี้ผมเล่นที่ไหนแล้ว
ก็ไม่เคยบอกเราไง
ผมเล่นแต่ด่านในที่ว่าชุบไม่ได้แล้วเนี่ย
ลงที่เราไม่เคยลงอะ ชุบได้อยู่ไม่ใช่เหรอด่านเนี้ย
ได้ด่านเนี้ย แต่ด่านที่ผมชอบไปเล่นคนเดียวอ่ะผมไม่ไม่มีด่านไม่มีที่ชุบ ลูกพี่มีรถปะ
ทำไมมันลงจวดๆเงี้ยล่ะลูกเพ่ ไม่เหินเสิร์ชหน้าขึ้นนะ
ไม่มีรถว่ะ
บ่นดิ
บนอีกบนอีกพาให้โดดเดี๋ยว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 ให้โดดเลยโอ้ผมไปเอาปืนเออ รถอยู่ไหน
โอ้ยมาหาปืนจะจะมาให้หาผักขมไงเนี่ยลงเลย
Marked a vehicle.
บ่นบ่นบ่น
โอ้เดี๋ยวรอบหน้าให้โดดเองแหละผมไม่เอาละ ไปเลยขับรถเลยนู่นไปขับรถไป
ตั้งเอาเอา
เอ้าเดี๋ยววง
<laughs> รถ
ไม่ไกลไม่ไกล
รถเลเวลหนึ่งด้วยนะไปนี่จอดนี่ก็ไปอะไร
<laughs> ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
เดี๋ยวสิ โอ้บ้าไม่ใช่แล้วลูกพี่ป่ะ เอามาปล่อยตรงนี้เนี่ยนี่
<laughs> บ่นนักบ่นดีนัก
เออตรงนี้เราไม่เคยมานะดีดีดี
จริงป่ะผมก็ไม่เคยผมก็มามั่วๆไปงั้นนะ
อืม ถือซะว่ามาทัศนศึกษาละกัน
อืม
<laughs>
ห่อข้าวว่าห่อข้าว
ก็ดีนะ
อยู่ข้างบนบ้านเดียว ไม่เอามันไม่เข้าให้ไม่งั้น
เฮ้ยได้ทองได้ทอง หมุนตู้เซฟก่อนไอ้โทโทโทสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งศูนย์ก๊อกโอ้โหเปิดใช่แน่นอนเลย ตู้เซฟ
เปิดตรงไหน
เป็นตู้เซฟแล้วลูกพี่ บอกไปลูกพี่ก็ไม่รู้จักหรอกตู้เซฟว่ารู้จักว่า
ไม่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 
<laughs> โดนแล้วโดนแล้ว <laughs> โดนแล้ว
ยังคือลั่นเฉย
มึงแน่จริงยิงให้น็อกเลยเอ้า
ๆเออ ยิงไม่น็อกมึงอย่ายิง
<laughs> เออ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวหันไปแล้วมึงตายเลยนะ
แน่จริงยิงน็อกเลยเอ้า
ถ้ากูไม่น็อกมึงตายวะ
<laughs> เออ
ได้ปสามยังลูกเพ
ผมได้กระเป๋าอะไรไม่รู้มาเนี่ยกระเป๋าอะไรไม่รู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใหญ่เบิกเลยมี
I got supplies.
มีเครื่องเลยนะ
อ๋อไอ้กระเป๋าไอ้นี่เวลาเราโอ้บ้านไม้สวยว่ะพี่ยอดเยอะเลยว่ะ
สวยไหม
สวยสวย บ้านไม้ไอ้เนี่ย ไม้มะค่า
โอ้โห ไม้มาค่าเลยอ่ะ
ไม้มะค่อ
เฮ้ยลูกพี่ เอ็ม โฟร์
เอาสิ
นี่
I got supplies.
ดับเสพ หึหึหึ
แม่งยิงกู <laughs> ยิงผมว่ะ ดีไม่โดนหัวผมอ่ะ
เอามาแล้ว
ลูกพี่ตามหลังผมมา
เป็นไงเออชีวิต
Awesome.
<laughs> ดูที่มันจะหมดตอนไหน
ฮู้ พี่ยอดดีเคว่ะ อะไรขำอะไร
<laughs> ยิงจะไม่เลยกู
อืม ไปละหาของต่อดีกว่า
มาแล้ว
เอ้ามาหมุนอะไรติ้วๆอยู่แถวนี้ โอ้โหมันถือแต่ปืนอะไรมาวะเนี่ย แต่ของเนี่ย เอ็มโฟค่อยอยู่ไหน
ลูกพี่ เออ นั่นแหละ
อืมแดกดากมึง เจเคยิงไม่ได้พี่ อยู่ไหนนะ
เอ็ม โฟร์ อยู่ในรถเออในบ้านอ่ะบนบ้าน แล้วก็เมียนกันด้วย
โอ้หลังไหนวะเนี่ย ไม่ทันได้ดูแล้ว แถวๆนี้แล้ว
<laughs> นู่นอ่ะ
Marked a location.
ไม่นู่นก็นี่อ่ะอ่ะ
Marked a location.
นู่นก็นี่เอาเอาเข้าไป ไม่นี่ก็นั่นนะวะ
อ๋อทีแรกผมมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปตรงนั้น
Marked a
โอ้หล่นหล่น
ตรงนี้
location.
นี่ขาเอาบ่เนี่ย
ผมได้ เอ็ม สองแปด นะ
ผมถือคาอยู่นะ
เอา เอ็ม สองแปด บ่ล่ะคาผมจะคว้าแล้วมันวางคู่กันผมเลยเอา เอ็ม สองแปด เนี่ย เอาปะล่ะ เอ็ม สองแปด เนี่ย
ให้ก็เอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
<laughs>
ลูก
พูดแบบนี้พูดแบบนี้เออ ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยนะใจอ่ะไม่ไม่ได้นั่นเลยนะไม่ได้สงสารเลยนะ
ให้ก็เอา ให้ก็เอาให้ก็เอา
เออ
แต่ตอนนี้ลูกเขียวไม่มี
เอ้ยพูด
ตายแล้ว
ลูกเขียว ลูกเขียวเยอะเยอะอยู่แต่ผมไม่รู้ผมไปเก็บอะไรมาเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยเอ้ยไทยเอ็มโฟเก็บให้ลูกพี่นี่ว่า
ผมมี ยี่สิบเองเนี่ย
เออ ผมเก็บไอ้นี่ให้ลูกพี่นะเนี่ย เก็บท้ายใหญ่เนี่ย อู้ตัวอะไรวะ
โอ้ตัวอะไรวะซะ
เดี๋ยวซื้อ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไอ้นี่ก่อน ซื้อสโคปหกก่อน เออ โอเค มามาเอา เอ็ม สองแปด <laughs> ขี้โกง <laughs> หอบขึ้นรถเลย
โอ้ยดู
เอามาเอา เอ็ม สองแปด
ไหนอะ
เอาขามา ทิ้ง โอ้ขาลายพรางด้วย
ทิ้งแล้ว
Awesome.
แน่ฮะ เรามีรถดี ดันทะลึ่งมาเอารถอะไรก็ไม่รู้
เออไปไปไปโก้โก้โก้
นี่ไม่ธรรมดา นะ
I'm really sorry.
บอกให้ นะลูกพี่เราต้องข้ามน้ำอีกเนี่ย
เปิดไมค์คุยกันหน่อยไหม หารถยนต์ Help! I'm being surrounded! Let's go! Let's go!
ใช่
มันมันแรงได้แค่นี้เหรอวะ
ลูกปืนมียี่สิบเมตรนะ หักขวาเต็มกำลังโอ้โห หล่นคลองก็อีกงานนี้เหรอวะ
ขอโทษพี่มันไปได้แค่เนี้ย
อืม ก็ยังดีกว่าวิ่งนะพี่ เนี่ยแวะบ้านหน้าก่อนก็ได้ หาลูกเขียวก่อน โอ้โห นี่เอ็มสองสี่พี่ยอด กระบอก
เอ้ยลูกพี่คุณสาม
ได้แล้วครับ
ไทม์โฟคูณหก คูณหกใส่สโคปเปล่าใส่
เอา เอาสิ ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เอา เอาเนี่ยเอา คูณหกใส่สไน
รับแซบ
I got supplies.
กำลังลงไป ไม่มีเลยว่ะพี่
อะไร
Awesome.
ลูกเขียว ลูกเขียวไม่มีเลยลูกเขียว
มาแบ่งกับผมเนี่ย
มียี่สิบเมตรเนี่ย
เบียร์คนจนยังวะ โอ้โหระเบิดระเบิด
ยางยางยาง
โอ้โห เอ็ม โฟร์ เต็มเลยนี่ไงลูกเขียวเต็มเลยเนี่ย มันจะไงมันจะไม่มี
ไหนล่ะ อ้าวใครมาถอดฟันปลอมไว้ตรงนี้นี่
อืมนี่เอานี่ เททิ้งให้นี่
I got supplies.
พอพอพอแค่นี้ก็ตายแล้ว เข้าวงก่อนดีกว่า นั่งเฉยๆแล้วหล่นรถปุ๊บปั๊บทำไงนะแข้งขาหักอีกโอ้ อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
ว้าวเห็นเด็กมาเล่นกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ
เฮ้ยนี่มั้นคอกหมูอะ ระวังนะ
เนี่ย ไม่มีหรอก เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถน้ำมันหมด
อะไรวะนะ
ไม่มีล็อกคอกหมูอ่ะ มันหนีหมดแล้ว เห็นเด็กๆมันเล่นกันล็อกแรกล็อกแรกเลยแล้วโดนหล่นจนได้อะเอี้ยงเอาให้อะจังหวะโดดมาพอดี เอาเราไปทางไหนเนี่ย
อีกนิดหนึ่งก็จะเข้าวงเลยจะอ้อมทำไมวะเนี่ย
ผมไม่ไม่ไม่ผมจะไม่เข้าทางนู้น
เข้าใจ
เออ มันเป็นแผนมันเป็นแผน
แหม
เอาเรามีรถ
เล่นซะ เล่นเล่นแล้วสามพันเลยนะ พันซื้อซื้อซื้อเนี่ย
อืม
อีกนิดถ้าตรงไปอีกนิดหนึ่งก็เข้าแล้วสบายแล้ว
ปั๊บเอ้ยมีเทคนิคการเข้า อืม
นี่นี่นี่เอาเข้าเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ดิ
Marked a location. Marked a location.
ได้ได้ได้
เออ
รับทราบ ซื้อลูกเขียวสักห้าร้อยป่ะ
จอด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 เออเออ ตรงนี้ต้นไม้มันเยอะ แคมป์ก่อสร้างนี่หว่า
เจ็ดโจร เอ้ยเป็นไง ไม่มีใครเห็นหนู
อะไรอะ
ไม่มีใครเห็น ซื้อลูกเขียวสักสองร้อยกัน ทำไมเป่าเต็มวะ ตัวโมกก็ไม่ได้เก็บ
เราต้องไปแคมป์คนงานก่อสร้างวะ เอ้ยชิบหายละ ทองผมยังไม่ได้ขายเลย นู่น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 
ไปขายทองเลย
Marked a location.
โอ้โหนัวเลยว่ะ
มาขึ้นเขานี้
Marked a location.
รถอยู่หน้าเรา
โอ้ยมันหลบได้ไงวะ
ลูกพี่อยู่ชิดผม สวย
ใครคิดบอกสิ
เฮ้ยมันมาโกดัง
คุณหกมีอันนะพี่
Marked a location.
รับทราบ
อยู่ในกล่องไอ้เมื่อกี้กี้ผมจะสอยไอ้นั่นแล้วนี่ก็ดันโผล่มา
ผมยิงมันน็อกไว้นะไอ้นั่นน่ะแล้วมันบินมานี่
ผมก็ยิงน็อกไว้ตัวนึง
มาร์กด้วยนะผมจะได้ระวังตัว
Watch out! Watch out!
มันเข้าไปโกดังอ่ะเข้าไปฝั่งนู้นอ่ะ ตัวเดียว จะเป็นจะไปเอา airdrop นึกไงเนี่ย งอกดตายเลยหาเด็กดัก โอ้เจ็บหนักสองตัวมันขับรถ นั่นแหละ จอดเก็บของผม สวย สวย
Awesome.
รถไหลหนีจากมันนะ <laughs> ไม่เห็นแล้ว
Let's fight together.
<coughs> บุหรี่ไปไหนวะ บุหรี่หาย มันวิ่งมาหาพี่ไม่ใช่เหรอนะ
ถูก
ขวาแล้วเอ้ยซ้าย ขึ้นมาซ้ายนี่เนี่ย วางก้อนหินนะ ไปไหนวะ กำลังจะเหาะ สวย
Awesome.
แก้แค้นให้แล้ว แก้แค้นให้ได้แล้ว
ใช่ ใช่ตัวนี้เหรอ
ใช่สองตัวมันนั่นแหละ
น่าจะใช่นะเออ ใช่ใช่ใช่ คุมให้ดีโอ้ถ้ามีสองคนแจ๋วเลยนะเนี่ย แล้วอยู่เนินได้เปรียบนะเนี่ย ครับนั่นน่ะอยู่ข้างกำแพงพี่ยอดกับตาหน้าเลยนะ ข้างนอกอ่ะวิ่งอยู่นะตรงไอ้ป้ายเขียวๆอ่ะ นั่นน่ะวิ่งมาแล้ว วิ่งมาหาพี่แล้ว อื้อหือ อืม
มองไม่เห็น
อืม ไปแล้ว
หลังคาสีฟ้าเสื้อสีฟ้า ใส่อะไรจริงๆ <laughs> ยิงมั่วแล้วเนี่ยไม่ได้เห็น
เออ